สวัสดีแฟนหงส์แดงทุกท่านนะครับผม จู๊ดเบลลิ่งแฮมครับคุ้มไหมครับสำหรับการที่จะไปดึงตัวเจ้าหนูคนนี้มานะครับด้วยความสามารถของเขานะครับตอนนี้ค่าตัว ต่ำๆนะครับมีร้อยล้านปอนด์อย่างต่ำแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวยังไงเราไปพูดคุยกันในเด๋อวิเคราะห์กันนะครับผม มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผมสำหรับเจ้าหนูจู๊ดเบลลิ่งแฮมคนนี้นะครับสัญชาติอังกฤษนะครับผมที่ เป็นที่หมายตาของทีมใหญ่ๆหลายๆทีมตอนนี้มากๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น เรอัลมาดริดหรือว่าเป็นแมนซิตี้นะครับโอ้โหคู่แข่งของเรานะครับทั้งนั้นเลยนะครับก็ เจ้าหนูคนนี้นะครับอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับคาดการณ์ว่าดอร์ทมุนด์นะครับวางค่าตัวของเจ้าตัวเนี่ยไว้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์อย่างต่ำนะครับผมโอ้โห ถ้าราคาสูงขนาดนี้ครับผมมองว่าน่าจะต้องไปหนักในเรื่องค่าเหนื่อยอีกมากด้วยเช่นกันนะครับผมก็ ตอนนี้ครับมีข่าวออกมาหลายเสียงมากเลยครับว่ามีทั้งคนที่เห็นด้วยกับเจเกนคอปและไม่เห็นด้วยนะครับว่า สำหรับการที่จะไปดึงตัวจู๊ดเบลลิ่งแฮมมาด้วยราคาที่ ถ้าได้มาเนี่ยจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่สถิติสโมสรอีกหนึ่งคนเลยที่ค่าตัวสูงมากๆอาจจะเป็นสูงที่สุดเลยก็ได้ครับ ก็เพื่อนๆลองคิดดูว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะครับผม จู๊ดเบลลิ่งแฮมนะครับผมไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับความสามารถเฉพาะตัวของเขานะครับ เขานะครับเป็นคนที่ตรงสเปคกับเจนคอปมากที่สุดนะครับตั้งแต่เจนคอปเคยพูดมาก็คือเขาคือเบอร์หนึ่งของ เจนคอปเลยว่ายังไง ไม่เหนือบ่ากว่าแรงไงก็ต้องหอบสินสอดไปคว้าตัวเขามาให้ได้นะครับผมสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะครับสามารถเล่นในแผงมิดฟิลด์ได้ทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือว่าริมเส้นนะครับเขาก็ทำได้ดีกับดอร์ทมุนด์ตลอดนะครับผม ก็ทั้งนี้ก็ต้องมาดูกันว่า ถ้าเรา ได้ตัวเขามาจริงๆแล้วนะครับผมเราจะ เล่นแผนไหนปรับแผนไหนหรือว่าถ้าจะเล่น สี่ สาม สาม เหมือนเดิมเรา จะให้เขายืนคู่กับใคร และวางให้เขาเล่นเทคนิคแบบไหนนะครับผมถึงจะเหมาะสมแล้ว ใช้ศักยภาพเขาออกมาได้ดีที่สุดสำหรับค่าตัวที่เรา จ่ายให้เขาไปแล้วก็ แทบจะมาเป็นความหวังของเราอีกคนหนึ่งแทน ดาร์วินนูนเยสเลยนะครับผม ก็เพื่อนๆคิดว่า คุ้มไหมเหมาะสมไหมสำหรับค่าตัวราวๆประมาณโดดสุดๆก็ตอนนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์นะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าโคตรแพงเลยนะครับผม ก็สำหรับเจ้าหนูคนนี้นะครับไม่รู้ว่าจะ มาเล่นกับเราได้หรือไม่ยังไงไม่รู้ว่าฟอร์มจะโคตรเด๋อและโคตรจ้าบนะครับแต่สำหรับผลงานที่เขาทำให้ดอร์ทมุนด์นี่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหใครๆก็อยากได้ตัวเขานะครับผมด้วยอายุเพียงสิบเก้าปีเท่านั้นนะครับผมสำหรับค่าตัวถ้าต้องจ่ายไปให้เขาร้อยล้านปอนด์แล้วยังฟอร์มดีแบบนี้ก็ถือว่าคุ้มมากครับใช้ได้ยาวๆครับก็ ต้องดูกันอีกทีครับว่า จะ ลงรอยกับใครครับผม ถ้าจะเอากันจริงๆนะครับจูดนะครับผมมองว่าจีบเหมือนเดิมครับจีบทุกวันเหมือนเดิมนะครับก็ไปคุยภายในอะไรกันไว้ก่อนก็ได้นะครับว่าให้เรามั่นใจเนี่ยนะครับว่า ยังไงก็ได้เข้ามาแน่นอนครับในซัมเมอร์หน้านี้นะครับก็จะได้เป็นการชัวร์ครับเป็น เดี๋ยวจะมีการพลาดเหมือนคนก่อนๆนะครับที่ว่าเล็งเอาไว้แล้วสุดท้ายเราไม่ได้แล้วก็ไม่ได้มองใครต่อจน ทีมนักเตะบาดเจ็บเยอะแล้วก็หาไม่ได้จนสุดท้ายได้อาตูมาแล้วก็ ยังใช้งานไม่ได้อยู่ดีทำให้ทีมรวนไปหมดนะครับผมแต่ก็มี บางสื่อออกมาพูดว่าถ้าราคาสูงเกินหนึ่งร้อยสามสิบล้านขึ้นไปประมาณนี้อาจจะไม่มีสักทีมนึงเอาเลยก็ได้นะครับสำหรับจูด ก็ยังไงก็จีบไว้ก่อนครับผมผมมองว่าน่าจะคุ้มนะครับคนนี้ ถ้าเขามาเล่นแล้วเล่นได้นะครับ ถ้าไม่มีใครเอาจริงก็ไม่แน่จะมีคนมาตัดหน้าอย่างนิวคาสเซิลก็เป็นได้นะครับก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับผม สำหรับส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าถ้าจูดเบลลิงแฮมจะมาเล่นกับเราจริงครับ ส่วนตัวผมคิดว่าควรจะปรับไปเล่นแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ได้แล้วนะครับผมเพราะว่า จากที่เขาเล่นกับดอร์ทมุนด์นะครับดอร์ทมุนด์ก็ จะใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็เขาจะยืนเป็นตัวสองตัวท้ายนะครับใน ระบบนี้ครับคือตรงกองกลางเป็นตัวรับคู่เป็นตัวโฮบอลนำบอลขึ้นมาจากเซนเตอร์นะครับผมก็ ดูแล้วถ้าเราปรับเป็นแผนนี้ครับก็น่าจะเข้ากับเจ้าตัวที่สุดนะครับแต่ถ้าจะมาเล่นกับลิเวอร์พูลจริงผมมองว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง เนี่ยควรจะให้เขาเล่นเป็นตัวกลางรุกนะครับคือเป็นตัวบนตัวเหมือนเป็นตัวหน้าต่ำอีกคนหนึ่งครับซึ่ง ตรงกลางสองตัวข้างหลังเราเนี่ยจะเป็น ฟาบินโญ่กับเตียโก้ครับที่ยืนพื้นอยู่แล้วส่วนเฮนเดอร์สันก็ลงมาเป็นสลับปรับเปลี่ยนอะไรกันอะไรอย่างนี้นะครับผม ซึ่งผมมองว่า ให้จูดเล่น ตัวรุกเต็มตัวไปเลยเพราะว่ามีความคล่องตัวไม่สุดในกองกลางถ้าเกิดเราจะได้เข้ามานะครับก็ เพื่อนๆคิดเห็นตรงกับผมไหมครับลองลองคอมเมนต์มาคุยกันก็ผมมองว่าจุดนี้น่าจะเรียกศักยภาพของเจ้าตัวเนี่ยออกมาได้มากที่สุดนะครับผมและน่าจะเป็นประโยชน์กับเรามากๆนะครับตรง การใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง และตำแหน่งตรงนี้เพราะเจ้าตัวเนี่ยมีทั้ง ความสามารถในการจ่ายบอลยิงบอล ทุกอย่างครับครบหมดความ การเลี้ยงกินตัวแล้วก็ เก็บบอลจังหวะสองจังหวะที่ คู่ต่อสู้เนี่ยกำลังจะลำเลียงบอลขึ้นมาเนี่ยเขาเป็นคนที่ดักบอลได้ดีๆได้ดีเหมือนเตียโก้เลยนะครับผมก็ ถือว่าคนที่จะเล่น ตำแหน่งกลางรุกเนี่ยครับผม หรือว่าหน้าต่ำเนี่ยครับก็ต้องเป็นคนที่มีความฟิตแล้วก็ คอยสกรีนด้านหน้าตรงกลางให้เพื่อนๆได้ดีแล้วก็เก็บจังหวะสองได้ดี ซึ่งจูดเนี่ยมีความสามารถตรงนี้นะครับ อีกเรื่องนึงนะผมถ้า ไม่เอาจูดเบลลิงแฮมเหมือนหลายๆคนที่แย้งเข้ามานะครับผม ผมอยากจะถามกลับไปว่า ถ้าไม่เอาจูดเบลลิงแฮมนะครับผมเราจะไปเอาใครที่ตรงสเปคเจนคอป หลายๆคนนะครับหลายๆสื่อได้เผยมาว่า ควรไปเอา เดแคนไลท์ดีกว่าไหมครับค่าตัวก็ถูกกว่า น่าจะราวๆสัก หกเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ไม่เกินประมาณนี้นะครับผมก็น่าจะ save cost ได้เยอะกว่าแล้วก็อาจจะนำเงินไปซื้อคนอื่นได้อีก ซึ่งส่วนตัวผมนะครับถามว่าเดแคนไลท์ดีไหมดีครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่อยากได้เหมือนกันแต่ ถามว่าเดแคนไลท์เนี่ยมาเนี่ยมาเล่นตรงไหนมาทำอะไร ส่วนตัวผมมองว่าถ้าซื้อเดแคนไลท์ซื้อ ยูริติลิมองดีกว่าครับผมก็ ค่อนข้างจะ มีทีเด็ดลูกยิงไกลอะไรพวกนี้น่าจะ work กว่านะครับผมส่วนเดแคนไลท์มาผมมองว่ามันมันไม่ตอบโจทย์ก็ติลิมองก็อาจจะไม่ตอบโจทย์นิดนึงแต่ก็ น่าจะมุมมองมุมมองส่วนตัวผมนะครับผมส่วนเดแคนไลท์เนี่ยมาเนี่ยมัน ทำให้ เหมือนตำแหน่งมาทับกันครับผมมันจะค่อนข้างคล้ายคลึงกับเอ่อฟาบินโญเตียโก้แล้วก็ เฮนเดอร์สันครับซึ่งเอามาแล้ว ทำให้กลางเราเหนียวแน่นขึ้นไหมเหนียวแน่นขึ้นจริงครับแต่บอลมันก็จะไม่เดินไปข้างหน้าครับมันไม่มีตัวที่ เป็นตัวที่พาบอลขึ้นไปได้ดีเหมือน จูดเบลลิงแฮมอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนเตียโก้เนี่ยเขาถ้าเป็นสมัยเขาที่อยู่กับบาร์ซ่าหรือว่าบาเยิร์นนะครับต้องบอกเลยว่าเขาเล่นตำแหน่งจูดเบลลิงแฮมได้สบายเลยครับสำหรับตัวหน้าต่ำนะครับผม แต่ตอนนี้ก็ ถ้าส่วนตัวถ้าให้ผมเลือกนะครับผมมองว่า ถ้าลิเวอร์พูลอยากจะลุ้นแชมป์หรือว่าอยากจะ ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันมากกว่านี้นะครับเพราะในอยู่ในช่วงที่ว่าต้องเรียกความมั่นใจหลายๆอย่างกลับมานะครับก็ สำหรับจูดเบลลิงแฮมนะครับเป็นคนที่ผมมองว่าเหมาะสมมากๆนะครับผมสำหรับ การที่จะ เสี่ยง ใช้จ่ายเงินตรงนี้เพื่อจะดึงตัวที่ระดับ senior มานะครับสำหรับ S S บวกอะไรพวกนี้นะครับไม่ใช่ว่าไปเอาตัวแบบเเกรดแบบ เกรด A หรืออะไรมาประมาณนี้มานะครับซึ่งผมไม่ได้หมายความว่าตัวเกรด A เนี่ยเล่นไม่ดีนะครับแต่หมายถึงว่าถ้าเราจะเอามาเพื่อยกระดับจริงๆเหมือนเปรียบเทียบกับแมนซิตี้ครับเขาเหมือน เอ่อเขาเหมือนกับคนที่เล่นเกมแล้วเติมเกมครับผมเติมเกมแล้วก็แต่เราเนี่ยไม่ค่อยได้เติมเกมเราก็จะตามเขาไม่ทันอะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งเปรียบเทียบจากมานั่งสำรองของแมนซิตี้ได้เลยครับซึ่ง มานั่งสำรองเขาเนี่ยอีกแทบจะเป็นอีกชุดหนึ่งที่ดีที่สุดอีกสิบเอ็ดตัวจริงได้เลยนะครับผมก็ข้อแตกต่างมันมีมองให้เห็นนะครับก็ถ้าอยากจะลุ้นแชมป์จริงๆหลายๆถ้วยก็จูดเบลลิงแฮมผมมองว่าตอบโจทย์นะครับ ทีนี้ก็ต้องมานั่งลุ้นว่า สำหรับค่าตัวที่จ่ายไปเนี่ยครับผมจะคุ้มไหมสำหรับ ร้อยล้านปอนด์หรือว่าอาจจะไม่ถึงจริงๆยังไงก็ คิดว่าเหมาะสมไหมสำหรับการเสี่ยงกับก้อนนี้นะครับผมมองว่า คุ้มนะครับ สำหรับการเสี่ยงก็คิดว่าเจ้าตัวน่าก็ความสามารถดีแล้วก็อยู่ที่ว่าการปรับตัวจะ เล่นได้ไม่ได้ยังไงก็ต้องมาว่ากันอีกทีนะครับอันนี้มัน พูดยากกันนิดนึงนะครับผมก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์มาพูดคุยหน่อยนะครับผมสำหรับคลิปผมก็จะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับเป็นการวิเคราะห์สไตล์ผมเหมือนเป็นการพูดคุยกันซะมากกว่านะครับผมก็ ยังไงลองฝากติดตามกันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมไว้กลับมา พบกันใหม่นะครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ